สวัสดีครับ และขอต้อนรับสู่การเดินทางที่จะขยายขอบเขตความเข้าใจในตัวตนของคุณไปไกลเกินกว่าที่คุณเคยจินตนาการ เราส่วนใหญ่ถูกสอนให้มองว่า เวลาเป็นเหมือนถนนเส้นตรง มีอดีตที่เราเดินผ่านมา ปัจจุบันที่เรากำลังยืนอยู่ และอนาคตที่เป็นดินแดนไกลโพ้นที่เรายังไปไม่ถึง แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า ในมิติที่ลึกซึ้งของความเป็นจริงแล้ว เวลาไม่ได้เป็นเส้นตรง และตัวตนของคุณก็ไม่ได้มีแค่คนเดียว จะเป็นอย่างไรครับ ถ้าผมจะบอกว่าคุณในเวอร์ชั่นที่ตื่นรู้ที่สุด คุณในเวอร์ชั่นที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขอย่างสมบูรณ์ที่สุด คุณที่ใช้ชีวิตตามภารกิจแห่งจิตวิญญาณอย่างเต็มศักยภาพ ตัวตนในอนาคต หรือ Future Self คนนั้นมีอยู่จริงแล้วในตอนนี้ และกำลังรอคอยที่จะเชื่อมต่อ และมอบแผนที่นำทางให้กับคุณอยู่ วันนี้เราจะมาทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการเชื่อมต่อ และบูรณาการปัญญา พลังงาน และมุมมองของตัวตนในอนาคตของคุณ เพื่อนำมาใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในปัจจุบันขณะนี้เลยครับ ศาสตร์เบื้องหลัง ตัวตนหลายมิติ คืออะไรและทำงานอย่างไร แอดมิน แนวคิดนี้อาจจะดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์นะครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีรากฐานมาจากทั้งภูมิปัญญาโบราณ และฟิสิกส์ควอนตัมยุคใหม่ มุมมองเชิงควอนตัม The Quantum Perspective ในโลกของควอนตัม ทุกความเป็นไปได้มีอยู่จริงพร้อมๆกันในรูปแบบของคลื่นพลังงาน อนาคตของคุณจึงไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียว แต่มีอนาคตที่เป็นไปได้นับล้านเส้นทางซ้อนทับกันอยู่ ตัวตนในอนาคตที่เราพูดถึง ก็คือตัวตนของคุณในเส้นทางที่มีความเป็นไปได้สูงสุด หรือ highest potential timeline เป็นเวอร์ชั่นที่คุณได้ตัดสินใจเลือกทางที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณมากที่สุด และตัวตนนั้นก็กำลังสั่นสะเทือนอยู่ในคลื่นความถี่พลังงานที่สูง และละเอียดกว่าเราในตอนนี้ มุมมองเชิงพลังงาน The Energetic Perspective ลองจินตนาการถึงส้อมเสียงครับ ตัวตนในอนาคตของคุณ เปรียบเสมือนส้อมเสียงที่กำลังสั่นในคลื่นความถี่ที่สมบูรณ์แบบของความสุข ความสำเร็จ และการตื่นรู้ ตัวตนในปัจจุบันของเราก็เป็นส้อมเสียงอีกอันหนึ่งที่อาจจะยังสั่นอย่างไร้ระเบียบ และไม่ตรงที การเชื่อมต่อก็คือการนำส้อมเสียงของเราเข้าไปใกล้กับส้อมเสียงที่สมบูรณ์แบบนั้น และด้วยหลักการสะท้อนของคลื่นความถี่หรือ entrainment การสั่นสะเทือนของเราก็จะเริ่มปรับจูนตัวเองให้สูงขึ้น และสอดคล้องกับตัวตนในอนาคตโดยอัตโนมัติ มันไม่ใช่การทำนายอนาคต แต่คือการสร้างอนาคต สิ่งสำคัญคือเราไม่ได้เชื่อมต่อเพื่อไปถามว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เราเชื่อมต่อเพื่อไปรู้สึก และรับปัญญาว่า ฉันต้องเป็นคนแบบไหนในวันนี้ เพื่อที่จะสร้างอนาคตนั้นให้เกิดขึ้นจริง มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นผู้รอคอย มาเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์ หรือ Co-Creator ครับ เอาละครับ มาสู่การนำทางสมาธิการเดินทางสู่ตัวตนในอนาคตกันครับ
เอาละครับ ตอนนี้ผมจะนำทางคุณสู่การเดินทางภายใน เพื่อพบกับเพื่อนที่ฉลาดที่สุดและรักคุณมากที่สุด นั่นคือตัวคุณเองในอนาคต การเตรียมตัว หาที่นั่งหรือนอนในท่าที่สบายที่สุด ในที่ที่คุณจะไม่มีใครรบกวน ปิดเสียงแจ้งเตือนทุกอย่าง แล้วค่อยๆ หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ปล่อยวางเรื่องราวของวันนี้เอาไว้ก่อน ตั้งเจตนาในใจว่า ฉันขอเปิดใจเชื่อมต่อกับตัวตนในอนาคตที่มีศักยภาพสูงสุดของฉัน ด้วยความรักและความเคารพ จินตนาการว่ามีเส้นทางแห่งแสงสว่างทอดยาวอยู่ตรงหน้าคุณ นี่ไม่ใช่เส้นทางที่เดินไปข้างหน้า แต่เป็นเส้นทางที่นำคุณสูงขึ้น สู่มิติการสั่นสะเทือนที่ละเอียดและสว่างไสวยิ่งขึ้น ค่อยๆก้าวเดินไปบนเส้นทางแห่งแสงนี้ รู้สึกเบาสบาย รู้สึกถึงความรักและการสนับสนุนที่อยู่รอบตัวคุณ การพบเจอ ณ ปลายทาง คุณจะมองเห็นร่างแห่งแสงที่สวยงามและทรงพลัง ร่างนั้นคือคุณ ตัวตนในอนาคตของคุณ สังเกตดูรัศมี สีสัน และความรู้สึกที่แผ่ออกมาจากท่าน ท่านเปี่ยมไปด้วยความสงบ ปัญญา และความรักที่ไร้เงื่อนไข เดินเข้าไปหาท่านช้าๆ และเมื่อคุณไปถึง แค่อยู่ ในสนามพลังงานของท่าน ให้ร่างกายและจิตใจของคุณได้อาบพลังงานความถี่สูงนี้ ตอนนี้ลองถามคำถามในใจของคุณ ไม่ต้องใช้คำพูด แค่ส่งความรู้สึกออกไป อะไรคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ฉันต้องเรียนรู้ในตอนนี้ คุณสมบัติข้อใดที่ฉันจำเป็นต้องปลุกขึ้นมาในตัวเองมากที่สุด มีความเชื่อใดบ้างที่ฉันควรจะปล่อยวางเพื่อที่จะได้เป็นเหมือนท่าน แล้วก็แค่เงียบและรับฟัง คำตอบอาจจะมาในรูปแบบของความคิด ความรู้สึก ภาพ หรือแค่ความรู้ที่ผุดขึ้นมาในใจ ก่อนจะจากกันไป ขอให้ตัวตนในอนาคตของคุณ มอบของขวัญเชิงสัญลักษณ์ให้กับคุณ อาจจะเป็นวัตถุแห่งแสง สีสัน หรือความรู้สึกบางอย่าง รับของขวัญชิ้นนั้นมา แล้วนำมันเข้ามาเก็บไว้ในหัวใจของคุณ นี่คือสมอที่จะช่วยให้คุณเชื่อมตัวกับพลังงานนี้ได้เสมอ กล่าวขอบคุณตัวตนในอนาคตของคุณ แล้วค่อยๆเดินทางกลับมาตามเส้นทางแห่งแสง นำความรู้สึกและของขวัญชิ้นนั้นกลับมาด้วย กลับมาสู่ร่างกาย กลับมาสู่ลมหายใจ กลับมาสู่ห้องนี้ เมื่อพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้นครับ ยินดีต้อนรับกลับมาครับ ประสบการณ์เมื่อครู่นี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น การบูรณาการที่แท้จริง คือการนำพลังงานนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันครับ หนึ่ง. สวมใส่ความรู้สึกนั้น Embody the feeling ภารกิจหลักของคุณคือการฝึกฝนที่จะรู้สึกเหมือนกับที่ตัวตนในอนาคตของคุณรู้สึก ในทุกๆวัน ถ้าท่านรู้สึกสงบ วันนี้คุณจะนำความสงบนั้นเข้ามาในการกระทำของคุณได้อย่างไร ถ้าท่านรู้สึกมั่นใจ คุณจะเดิน พูด และตัดสินใจด้วยความมั่นใจนั้นได้อย่างไร สอง. ตัดสินใจในฐานะ เอฟ เอส Make a Future Self Decision เมื่อต้องเผชิญหน้ากับทางเลือก ให้หยุด แล้วถามว่า ตัวตนในอนาคตของฉันจะเลือกทางไหน เอฟ เอส ของฉันจะกินอาหารแบบนี้ไหม เอฟ เอส ของฉันจะใช้เวลากับคนแบบนี้ไหม เอฟ เอส ของฉันจะตอบตกลงกับโอกาสนี้ไหม ให้ท่านเป็นเข็มทิศนำทางของคุณ สาม. ปล่อยวางวิธีการ Let go of the how ตัวตนในอนาคตของคุณรู้แผนที่ทั้งหมดแล้ว หน้าที่ของคุณไม่ใช่การพยายามวางแผนทุกย่างก้าวอย่างเคร่งเครียด แต่คือการรักษาคลื่นความถี่ของท่านไว้ แล้วลงมือทำตามแรงบันดาลใจที่ผุดขึ้นมาในแต่ละวัน นี่คือการฝึกความไว้วางใจในจักรวาล สี่. สร้างสมอในโลกจริง Create an anchor in the real world ใช้ของขวัญที่คุณได้รับในสมาธิเป็นเครื่องเตือนใจ ถ้าคุณได้รับคริสตัล ลองหาคริสตัลจริง ๆ มาวางไว้ที่โต๊ะทำงาน ถ้าคุณได้รับสีฟ้า ลองหาผ้าพันคอสีฟ้ามาใช้ ทุกครั้งที่เห็นสมอนี้ มันจะช่วยดึงคุณกลับไปสู่คลื่นความถี่นั้นได้เสมอ คุณคือผู้เขียนแผนที่ ไม่ใช่แค่ผู้เดินตาม สรุปแล้ว อนาคตไม่ใช่ดินแดนไกลโพ้นที่คุณต้องรอคอยอย่างอดทน แต่มันคือศักยภาพที่มีอยู่แล้วในตัวคุณ รอคอยให้คุณเอื้อมมือไปเชื่อมต่อ และดึงมันเข้ามาสู่ปัจจุบัน การเชื่อมต่อกับตัวตนในอนาคต คือการเปลี่ยนจากการเป็นผู้เดินตามแผนที่ที่คนอื่นขีดเขียน มาเป็นผู้ร่วมเขียนแผนที่ชีวิตของคุณเอง โดยมีเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณเป็นผู้นำทาง คุณมีปัญญาญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในตัวคุณแล้ว แค่เรียนรู้ที่จะปรับจูนเข้าไปหามันเท่านั้นเอง ผมอยากจะได้ยินประสบการณ์จากการเดินทางของคุณครับ คุณได้รับข้อความหรือความรู้สึกอะไรจากตัวตนในอนาคตของคุณบ้าง มาแบ่งปันกันในคอมเมนต์นะครับ การแบ่งปันของคุณอาจเป็นกุญแจสำคัญสำหรับใครอีกหลายคน ถ้าคุณพร้อมที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของเวลาและตัวตน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เราจะได้ร่วมสำรวจมิติที่ลึกซึ้งของจิตวิญญาณไปด้วยกันต่อไปครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในวันนี้ ขอให้คุณมีความสุขกับการได้เป็นเพื่อนกับตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของคุณ สวัสดีครับ